ขอต้อนรับสู่ Nmax moto Touring นะครับผมวันนี้ ผมก็จะมานะครับทำการเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับผม ซึ่งน้ำมันเบรกของผมเนี่ยนะฮะก็ใช้งานมาแล้วประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ซึ่งตาม ระยะการเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเบรกนะครับ อาจจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับหรือว่า หนึ่ง ปีนะครับหรือว่า หนึ่งถึงสอง ปีก็ได้นะแล้วแต่ว่า ความความขยันนะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเปลี่ยน ทุกๆหนึ่งปีนะครับ หลังหน้าฝนนะครับผม เพราะว่าใน น้ำมันเบรกเนี่ยนะฮะมันจะมีคุณสมบัติในการ ดูดความชื้นที่ดีมากเลยครับก็คือมันก็จะดูดความชื้นนะครับ เข้าไปใน น้ำมันเบรกนะครับแล้วก็มันก็จะเข้าไปในระบบเบรกนะฮะทำให้ ระบบ เบรกหรือว่าระบบ เอ บี เอส ของเราเนี่ยนะครับ เกิดสนิมนะครับแล้วก็เกิดความขัดขัดข้องนะครับแล้วก็เป็นตัว ต้นเหตุในการทำให้ไฟ เอ บี เอส เราโชว์ได้ในทางหนึ่งด้วยนะครับผม ซึ่งน้ำมันเบรกของผมที่ผมเลือกใช้นะครับผมก็จะใช้เป็นน้ำมันเบรกของ ของศูนย์เลยนะฮะของอ่า ยามาลูปนะครับน้ำเบรกยามาฮ่านะครับ ตัวนี้ก็เราก็จะใช้เป็น Dot สี่ นะครับผม Yamaha Nmax เราจะใช้เป็น Dot สี่ นะฮะซึ่งมันก็จะมี จุดเดือดเปียกแล้วก็จุดเดือดเดือดแห้งที่สูงนะครับผม แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ในการเปลี่ยนถ่ายของเราวันนี้ก็จะมีนี่ฮะ ของผมก็จะเตรียมไว้ก็คือจะเป็นอ่าสเปรย์นะฮะฉีดน้ำเปล่านะฮะเอาไว้เผื่อแบบฉุกเฉินเวลา น้ำมันเบรกหกนะฮะเราจะได้ฉีดได้เลยนะครับแล้วก็เป็นพวก มีดคัตเตอร์นะครับเป็นไขควงนะฮะไขควงจะใช้จน แบบไหนก็ได้นะครับขอให้มัน ขันไอตัวกระปุกฝาบนได้นะครับจะให้เป็นเบอร์ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็เป็นประแจเบอร์แปดนะครับ น้ำมันเบรกน้ำมันเบรกแล้วแต่ว่าจะเลือกใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ให้เป็น Dot สี่ นะครับผม ตามคู่มือเป๊ะนะครับ แล้วก็เป็นตัวสายยางนะฮะซึ่งขวดพลาสติกนะครับขวดเปล่านะครับซึ่งเราก็จะเจาะเจาะรูแล้วก็ร้อยตัวสายยางเข้าไปนะครับ ก็คือเริ่มต้นนะให้เรา ให้เราสวมตัว ประแจนะครับ เป็นตัวแหวนนะฮะสวมเข้าไปใน ตัวถ่าย น้ำมันเบรกก่อนนะครับ สวมเข้าไปตรงรูรูระบายน้ำมันเบรกนะฮะแล้วก็ สวม สายยางทับเข้าไปแบบนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเริ่มจากการ หาผ้าหรือว่า อะไรอะไรมาลองก่อนนะครับ ลองไม่ให้มันโดนชุดสีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาน้ำมันเบรกเนี่ยมันโดนชุดสีเนี่ยมันมันก็จะ กัดชุดสีของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเผลอไปโดนก็ไม่เป็นไรนะเราก็ ฉีดด้วยด้วยน้ำเปล่าที่เราเตรียมมานี่แหละครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะ มาใส่น้ำมันเบรกเราเข้าไปนะครับ มันเบรกใหม่ ทำไมผมรู้สึกว่าผมกลัวน้ำมันเบรกใหม่จังเลย <laughs> เนี่ยฮะ สีแบบว่า สีสีเก่ากว่าน้ำมันเบรกที่ผมเคยเปลี่ยนนะ ตัวที่ผมเปลี่ยนไอตัวแรกนี่คือเป็นตัว วาโวลีนนะฮะ นี่ผมก็ลองมาใช้ของศูนย์ดู วิธีการไล่ไล่น้ำมันเบรกนะฮะก็ ด้านบนเนี่ย เราเราก็จะย้ำ ย้ำเบรกนะฮะ กด กดเบรกเข้าไปนะฮะก็คือเบรกเบรกมันก็จะตึงมือนะครับแบบนี้นะครับ ปั๊มกำไว้ให้ให้ให้เบรกตึงมือนะครับแล้วก็ เราก็มาหมุนเปิดวาล์วด้านล่างนะครับพอหมุนเปิดวาล์วปุ๊บเนี่ยตัวน้ำมันเบรกมันก็จะไหลออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการปิดวาล์วนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปปั๊มด้านบนต่อนะก็คือทำแบบนี้วนๆๆๆไปนะครับจนกว่า สีของน้ำมันนะฮะที่มันออกมาเนี่ยนะครับมัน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 จะมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันใหม่นะครับ แล้วก็ ตรงสายยางเนี่ย มันจะไม่มีฟองนะครับผม ก็คือข้อระวังก็คืออย่าให้น้ำมันเบรกบ้านด้านบนเนี่ยมัน มันพร่องนะครับ ย้ำย้ำด้านด้านเบรกด้านบนจนตึงนะครับเสร็จปุ๊บเราก็บีบทิ้งไว้นะครับแล้วเราก็มาเปิด น็อตถ่ายน้ำมันด้านล่างนะครับ นะสังเกตว่ามันก็จะน้ำมันใหม่มันก็จะดันน้ำน้ำมันเก่าออกมานะครับ นะฮะ เราก็ทำแบบนี้ครับวนไปเรื่อยๆ ก็ปิดจุกยางกลับที่เดิมนะ ปิดนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ มาลองปั๊มดูนะครับว่า เบรกเราโอเคไหมนะครับ อ่าของผมก็โอเคครับ เบรกหนึบเหมือนเดิม เพื่อความชัวร์เราก็มาล้างน้ำกันครับ เช็ดนะครับ โอเคครับก็กระปุกฝั่งขวาก็เหมือนเดิมนะครับผม เอาผ้าวางไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ ถอด ฝาบนออกนะครับดูด น้ำมันเก่าออกแล้วก็เอาน้ำมันใหม่เติมเข้าไปนะครับให้มันได้ระดับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาดูครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ ก็เราจะใช้มือ มือซ้ายนะครับในการ เปิดปิดวาล์วนะครับแล้วก็ใช้มือขวาในการปั๊มนะฮะ ก็ในส่วนของประแจนะฮะเราก็เอาเอาไว้ใน ในในลักษณะนี้นะฮะ ประแจเราก็เอาเอาเอาไว้ ลักษณะด้านบนแบบนี้นะครับ มันก็จะจะง่ายในการที่มือเราจะล้วงเข้าไป ปั๊มนะครับผม นะ เหลืองจ่อยเลย นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ นี่ก็ เหน็บเหมือนเดิมครับผมอันนี้ตึงมือเหมือนเดิมนะครับกึบกึบ หลังจากคลิปก่อนที่เราได้ ล้างไอตัวการเบรกไปแล้วนะฮะกับ เราเปลี่ยนน้ำมันเบรกอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้ น้ำมันเบรกอันนี้ของศูนย์นะฮะสีมันก็ออกเหลืองๆนี้นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรฮะผมก็อาศัยเปลี่ยน น้ำมันเบรกทุกปีอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ โอเคครับเรียบร้อยฮะสำหรับ คลิปนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับผมของ Yamaha Nmax นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนถ่ายทุกๆ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับหรือว่า หนึ่งถึงสอง ปีนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความขยันของแต่ละคนเลยนะครับผม ก็ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการ ดูดซับความชื้นค่อนข้างดีนะครับผมคือมันชอบความชื้นเลยตัวเนี้ยมันก็จะเอามาเก็บไว้นะครับทีนี้มันก็จะทำให้อ่า เกิดความชื้นอยู่ในระบบนะครับผม ก็จะทำให้ลดประสิทธิภาพของน้ำมันเบรกลงนะครับผมแล้วก็มาทำให้ อ่าปั๊ม เอ บี เอส ตัวปัญหาของเราเนี่ยนะฮะเกิดอ่าข้อผิดพลาดความบกพร่องจนทำให้เกิด ไฟ เอ บี เอส โชว์นะครับผมก็ ส่วนตัวผมก็จะเปลี่ยนทุกๆหนึ่งปีหลังหน้าฝนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราผ่าน ผ่านฝนผ่านดินผ่านอะไรเนี่ยมันก็จะอมความชื้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับหลังหน้าฝนเราก็ ถือโอกาสเปลี่ยนถ่ายนะเบิกที่ศูนย์มาเลยครับราคา หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ ราคาก็ใช้ได้ครับสีของน้ำมันก็ ชวนชวนให้งงนะฮะ <laughs> ปกติจะใช้ตัวตัวธรรมดาเนี่ยมันก็จะ ใสนะครับถ้าเกิดว่ามันเริ่มขุ่นแล้วเราก็สามารถ ดูได้เลยว่ามันจะเริ่มขุ่นอันนี้ก็ต้องดูว่าว่าใช้งานต่อไปครับว่ามันจะ อ่าหนึ่งปีเนี่ยมันมันจะดำได้แค่ไหนนะครับผมก็ ถ้าใครมีอ่าคำถามนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรอ่าใต้คลิปนะครับผมก็ คอมเมนต์นะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมก็วันนี้ก็ เรียบร้อยครับ การ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับผม อันนี้ผมก็เป็นมือใหม่นะครับการตัดต่อคลิปการเรียงลำดับอะไรก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ยังไงก็ กราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ